ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกนิกา นาสิทธิ์เนาะค่ะเนาะ เป็นครูกศนตำบลนาหอมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสัมภาษณ์แล้วก็เยี่ยม ผู้ผ่านการอบรมนะคะ เกี่ยวกับหลักสูตรร้านค้าออนไลน์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่ชื่อหยังก่อค่ะ
ค่ะ นางประมวล เสนานุชค่ะ มาจากบ้านบึงกุ่มเนาะตำบลนาห้อนะคะ
ค่ะ พี่ได้ผ่านการอบรมเกี่ยวกับหลักสูตรร้านค้าออนไลน์แล้วแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ ได้ผ่านการอบรมจากครูกศนนะคะ ตำบลนาห้อได้ประชาสัมพันธ์ให้มีคนมาเรียนค่ะเลยสนใจ ก็อยากให้ได้ขายของขายลูกประคบเนาะค่ะ ให้มีรายได้เพิ่มขึ้นเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ในหลักสูตรนะคะ พี่ไปอบรมจักมื้อค่ะ
สองมื้อค่ะ
อ๋อ สองมื้อ แล้วที่ผ่านมาเป็นจั่งใดค่ะ
ที่ผ่านมาก็มีได้ยอดขายดีขึ้นเนาะค่ะ
ยอดขาย ดีขึ้น อ่า ลูกประคบของเรามีจักชนิดค่ะ
ลูกประคบเนาะค่ะ มันมี ลูกประคบนี่มันมีชนิดหนึ่งนะคะ แต่เราเวลาเราใส่เนาะค่ะเราสิใส่ประคบทีละสองหน่วยนะคะ
อ๋อทีละสองลูกเนาะค่ะเนาะ
สองลูกนะคะ ต้องนึ่งไว้เปลี่ยนกันเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่า หลังจากอบรมแล้วนะคะ ช่องทางที่ขายนะคะ มีช่องทางใดแด่
ก็ขายตามออนไลน์เนาะค่ะ
อืม
ขายออนไลน์แล้วก็ขายตามบ้าน ตามโรงพยาบาลเงี้ยค่ะ
อ๋อ แล้ว แล้วยอดขายเป็นจั่งใดค่ะ
ยอดขายก็ดีขึ้นค่ะ ตั้งแต่คุณครูมา ซอยนี้ก็มาพามาเนี่ยค่ะ
ค่ะ ก็ดีขึ้นเนาะค่ะเนาะ ยอดขายเพิ่มขึ้นจาก
ค่ะ
อ่า สมมุติว่าเดือนนี้ได้สามพัน แล้ว
ค่ะ
จากการอบรมเพิ่มเพิ่ม
จากการอบรมก็เพิ่มขึ้นประมาณพันสองพันก็เพิ่มขึ้นก็แต่ก็ยังบ่ทันเยอะเนาะค่ะ
เพิ่มขึ้นหลายปานใดคะ อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ แล้วหลังจากอบรมนี้เสร็จแล้ว ยอดขายก็เพิ่มขึ้นแล้ว ทีนี้อยากให้ทางกศนค่ะ มาสนับสนุนเกี่ยวกับการ อ่า ให้ความรู้เรื่องใดเพิ่มขึ้นบ่ค่ะ
ค่ะ ก็อยากได้สินค้าให้มีแบรนด์เนาะค่ะ ให้มีโลโก้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ให้มันมีคุณภาพยิ่งกว่านี้ขึ้นค่ะ
อ่า ค่ะ ก็อยากให้สินค้าเราดูดีขึ้นเนาะค่ะเนาะค่ะถ้าจะได้ก็ขอบคุณพี่หลายๆเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ ดูดีขึ้นค่ะ ค่ะ
ก็จะอี
ค่ะ
นำ อ่า ปัญหาแล้วก็สิ่งที่พี่อยากได้จริงๆนะคะ
ค่ะ
นำไปพัฒนาให้สินค้าของคนในชุมชนเราดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ